ครับนำพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่พระประธานครับมาให้ชมแล้วก็ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่องค์กระบอกครับ สวัสดีครับทุกท่านที่สนใจในพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ วันนี้ช่องภูมิพยงค์พระเครื่องเรื่องน่ารู้ครับนำข้อเปรียบเทียบของพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่2พิมพ์มาให้ชม องค์นี้ เป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานครับ ส่วนองค์นี้ พิมพ์ใหญ่อกกระบอก เนี่ย นำมาให้ชมพร้อมกันเลย ให้เราพิจารณา พิมพ์ใหญ่อกกระบอกเนี่ยท่าน สังเกต ลำตัวท่านนะฮะนี่ไหม จะเหมือนกระบอกอ่ะ นี่ฮะ พิมพ์ใหญ่กระบอก ส่วนพิมพ์ใหญ่พระประธาน ลำตัวท่านจะ ล่ำ แล้วฐานผ้า ฐานพระทิพย์เนี่ยจะเต็ม ครับ รูปเศียรเนี่ยเท่ากันนะใกล้เคียงกันแต่องค์นี้ ความฉ่ำจะอยู่ บริเวณข้างบนก็เลยทำให้ดูเล็กกว่า องค์นี้แต่ใกล้เคียงกันมากครับถ้าสององค์จริงเนี่ยจะใกล้เคียงกันมากแต่เราดูแบบนี้องค์นี้จะเขื่องกว่า แต่ความเป็นจริงเนี่ย ถ้าส่องตัวจริงเนี่ย จะ ใกล้เคียงกันเลยครับจะไม่แตกต่างเยอะแบบในวิดีโอนี้ ครับ แล้วก็ เรื่องเนื้อสมเด็จวัดระฆังเนี่ยผมเคย ทำคลิป ให้ คลิปพิเศษ EP 1 ไปแล้วว่าเนื้อสมเด็จวัดระฆังเนี่ยตามความรู้ของผมเนี่ยมีหลักๆ3แบบที่เขาบอกสมเด็จวัดระฆังเป็นพระที่ พิจารณายากกว่าบางขุนพรหมเนี่ยกว่าเกศโยเนี่ย ก็เนื่องด้วย มวลเนื้อนี่แหละฮะ ไม่ใช่เรื่องพิมพ์เลยนะครับ ไม่ใช่เรื่องพิมพ์เรื่องมวลเนื้อนี่แหละที่ทำให้ พิจารณายากต้องผู้ที่ชำนาญและ เคยเห็นพระแท้ใน เนื้อพระหลายๆมิติถึงจะเข้าใจว่า พระวัดระฆังเนี่ย มีหลายมวลเนื้อ คำว่ามวลเนื้อเนี่ย ก็คือ ส่วนผสมของเขาเนี่ยแหละ อาจจะแตกต่างกันอย่างเนื้อกายศาสตร์เนี่ยก็จะมีมวลสาร เยอะมวลสารเยอะมีคลิป สมเด็จในกายศาสตร์ผมในช่องผมเนี่ยท่านไปดูลักษณะนั้นแหละ เดี๋ยววันหลังผมจะมา ชมให้ชม3แบบพร้อมๆกันเลย ครับสามมวลเนื้อให้พร้อมๆกันแล้วก็เป็นทางเลือกในการสะสมศึกษาของท่านผู้ที่สนใจพระสมเด็จวัดระฆังครับ เรื่องพิมพ์เนี่ยศึกษาไม่ยากครับผมในพระสมเด็จวัดระฆัง ที่ยากคือ เนื้อพระมวลเนื้อพระเพราะว่า เป็นพระที่หาชมยากแล้วด้วยแล้วก็ บางท่าน เคยเล่นส่วนเนื้อลักษณะนี้ก็จะ จับจุดซื้อขายกันแค่ลักษณะนี้ เนี่ยแบบนี้เราจะเห็นในพระชั้นนำทั่วไปที่ ในช่อง เซียนพระดังๆที่ เอามาสอนเนี่ยนี่เป็นลักษณะนี้ นี่ฮะเนี่ย เวลา เก่าตัวไปก็จะเป็นเนื้อเป็น มวลสารเนี่ย นี่ธรรมชาติ นี่ก็แท้ครับ เนี่ยเราดูเสียนตรงนี้จะเห็นเด่นชัดแต่พอมองข้างอ่ะก็จะใหญ่เหมือนองค์นั้นองค์ ข้างๆกันเมื่อกี้แหละ นะฮะ ส่วนตรงนี้ มวลเนื้อจะออกลักษณะ ขาวมุก ขาวมุกเพิ่มอีก แต่มวลเนื้อองค์นี้ลักษณะ เนี่ยองค์เนี้ยลักษณะเหมือนเนี่ย ลักษณะเดียวกับ พิมพ์เจดีย์ของผมเนี่ยแหละเนี่ยพิมพ์เนี่ย แต่พิมพ์เจดีย์เขาผ่านการใช้จนฉ่ำ เลยทำให้พิจารณาได้ง่ายพระยิ่งใช้ฉ่ำยิ่งใช้ ผ่านฉ่ำมายิ่งพิจารณาง่ายนะฮะพระเนี่ย สมเด็จวัดระฆังเนี่ยองค์นี้ผ่านการใช้แค่ผมคนเดียวองค์พิมพ์ใหญ่เนี่ย จะเกิดความฉ่ำแค่บริเวณนี้เนี่ยเหงื่อผม ไหลมากองตรงเนี้ย เนี่ยเลยทำให้พระ เนี่ยจะฉ่ำบริเวณเนี้ย นี่ฮะ เนี่ยมวลเนื้อลักษณะเดียวกับพิมพ์เจดีย์ ครับซึ่งก็แท้ทั้งคู่ ถึงได้บอกว่าพระเนี่ยมีหลายระดับอย่างองค์เนี้ย บางท่านก็มาคอมเมนต์เนื้อยังอ่อนพระเขาไม่ได้ใช้ เนี่ย พระเขาไม่ได้ใช้ แต่ท่านดูธรรมชาติแต่เนี่ยมันไม่มีให้เห็นหรอกธรรมชาติลักษณะนี้ในพระปลอมแปลงนะฮะ เพียงแค่ยังไม่ผ่านการใช้แล้วเราไม่ได้ส่ององค์จริง ก็ทำให้การพิจารณาต่างๆเนี่ยเขา เนี่ยการพิจารณาต่างๆเขาไม่ถี่ถ้วน เนี่ย นะ เนี่ยดูรอย ดึงตัวหดเหี่ยวยุบเนี่ยเป็นธรรมชาติไปหมดฮะ เนี่ยรอยแยกข้างหลังก็มีแต่เพียงแค่เขาไม่ได้ใช้ยังไม่เปิดถ้าใช้ขึ้นมาก็จะเหมือนพิมพ์เจดีย์นั่นแหละ ครับเนี่ยพระองค์เนี่ยผ่านการใช้เพียงผมคนเดียวนะพระองค์เนี่ย เหงื่อไหลมากองตรงเนี้ย เนี่ยถ้าพระไม่ผ่านการใช้เนี่ยผิวจะขาวๆมันก็ดูเหมือนคลิปที่ผมแนะนำไปนะไหมเนี่ยผิวขาวมันก็ดูแต่พอผ่านการใช้นะสัมผัสใช้ไหมตรงหน้าอกเนี่ย เดี๋ยวจะให้ชม ผ่านการสัมผัสใช้ ตรงหน้าอก จะเกิดความฉ่ำ เนี่ยถ้ายังไม่ใช้ในผิวจะขาวมันก็ดูไหมแต่เรา เนี่ย พอผ่านการสัมผัสใช้ท่านเห็นไหม เนี่ยเขาจะเกิดความฉ่ำขึ้นมา ก็จะเห็นมวลสารต่างๆอยู่ภายในแล้วเนื้อเขาแข็ง ดูตาเปล่าเนี่ย ก็เรียกดูในวิดีโอเนี่ยมันไม่สามารถที่จะ อนุมานได้ว่าพระแก่งไม่แก่งหรอกนะครับ ยากมากในพระยิ่งเป็นพระที่ไม่ผ่านการใช้ น้อยๆด้วยการอนุมานด้วยสายตาว่าพระแก่งหรือไม่แก่งเนี่ย มันผิดพลาดแม้กระทั่งดูในตู้พระที่ว่าเซียนตู้เซียนเนี่ยที่ผมเดินไปขอส่องดูเนี่ย ดูในตู้เนี่ยเหมือนจะเนื้อจะแกร่งแต่พอจับมาส่องจริงๆมันไม่ใช่ เนี่ยพระเนี่ยถึงได้บอกว่าต้องดูองค์จริงครับเนี่ยเราดูคร่าวๆดูธรรมชาติพอพื้นผิวต่างๆพิมพ์ต่างๆเนี่ยดูธรรมชาติ ว่าอยู่ในกลุ่ม ในพิมพ์พระแท้หรือไม่ครับเพราะบางคนนี่อยู่ไกลกันการที่จะเดินทางไปมาหาสู่กันเพื่อส่องพระเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ เสียเวลาหากพระองค์นั้นไม่แท้ถูกไหมฮะการพิจารณาพิมพ์พิจารณาธรรมชาติที่ แม่นยำเนี่ยก็จะช่วยในระดับหนึ่ง ว่า พระมีเปอร์เซ็นต์ในเป็นพระแท้ 70-80% สมควรที่จะขับรถไปดูหรือให้เขาสละเวลามาหาเรา เนี่ยฮะเรื่องแม่พิมพ์ก็สำคัญไม่ใช่ไม่สำคัญ ครับ เนี่ยนะ ตรงนี้ผิว นะ พอผ่านสัมผัสกันใช้จะฉ่ำขึ้นมาแต่มวลเนื้อคนละนะคนละแบบกับองค์สองเนี่ยคนละแบบ องค์นี้จะเหมือนพิมพ์เจดีย์ผมเนี่ยองค์เนี่ยเพียงแค่ ยังไม่ผ่านการใช้ มาเยอะเนี่ยองค์เนี้ยเหมือนพิมพ์เจดีย์ผมมาแหละ ส่วนตรงนี้เนี่ยจะเหมือน เนื้อหาทั่วไปที่ บรรดาท่านเซียนเขานำมา สอนซึ่งก็แท้นั่นแหละครับแท้เหมือนกัน ไม่ใช่ว่า แล้วหายากด้วย เนี่ย ในหนังสืออาจารย์ประจำเนี่ยท่านไปหามาชมเถอะเขาจะมีพระ แพ้หลายมิติให้เราชมหลากหลายให้เราชม ครับ องค์เนี้ยเนื้อเดียวกันกับองค์นี้ เนื้อเดียวกัน เรื่องแม่พิมพ์นะฮะเนี่ยท่านจดจำ ขนาดองค์พระเนี่ยเห็นไหม องค์นี้จะเขื่องกว่าเป็นพิมพ์ใหญ่พระประธาน จะเขื่องกว่า องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่อกกระบอก ครับ พิมพ์ใหญ่ก็จะมี พิมพ์ อกล่องเนาะ องค์พุกองค์อกล่องแล้วก็เกศทะลุซุ้มครับอกกระบอกแล้วก็ใหญ่พระประธาน ครับ แล้วก็แยกย่อยไปอีกนะฮะ ไปท่านไปสังเกตนะว่าพระสมเด็จเนี่ย แม้กระทั่งพิมพ์เดียวกันน่ะมิติต่างๆก็จะแตกต่างกันไปบ้างนะครับจะไม่ได้เหมือนกัน แบบก๊อปปี้กันมานะเพราะการหดเหี่ยวการ หดตัวเนี่ยเขาจะไม่ได้หด เหี่ยวหดตัวจุดเดียวกัน แตกต่างกันไปแล้วแต่เนื้อบริเวณไหนที่จะหดเหี่ยว ที่จะยุบตัวรัดตัวเข้าไป มันเลยทำให้พระ รูปทรงต่างๆเขา เรียกอะไร แตกต่างกันไปบ้างไม่เป๊ะแบบ การ ถอดถ่ายเอกสารถ่ายอะไรมาไม่ได้เป๊ะแบบนั้นครับ เสริมนิดนึงคำว่าสมเด็จบางเนี่ย คำว่าสมเด็จบางเนี่ยไม่ใช่ทั้งองค์ คำว่าสมเด็จบางคือ แม่พิมพ์เนี่ยท่านเห็นไหมเนี่ย บางมากเนี่ย ยิ่งพิมพ์ใหญ่เนี่ยมันเนี่ยบาง เห็นไหม คำว่าสมเด็จบางเนี่ย พิมพ์เจดีย์เนี่ย แม่พิมพ์หนากว่าพิมพ์ใหญ่ นะฮะนี่คำว่าสมเด็จบางนางหนาเนี่ยที่ ท่านให้ท่องเนี่ยไม่ใช่ทั้งองค์ คือ เฉพาะ แม่พิมพ์ที่บังคับพิมพ์ ส่วนที่เลยออกมาหนาบ้างบางบ้างไม่เป็นไรอย่างองค์นี้ยังบางกว่า เห็นไหม เนี่ย ที่เลยของบังคับพิมพ์มาไม่เป็นไร เนี่ยคำว่าสมเด็จบางคือตรงนี้ครับนี่แหละฮะ คือตรงนี้ โอเคครับ สวัสดีครับวันละเล็กวันละน้อยครับความรู้ ศึกษาไปเรื่อย ผมเชื่อว่า ความตั้งใจของผมเนี่ยที่ผมจะสื่อสารออกมาเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยจะทำให้ผู้ที่สนใจเนี่ย นำความรู้ไป คัดกรองพระได้ดีในระดับหนึ่งครับผม กว่าผมจะ พอที่จะเข้าใจพอที่จะ สอนตัวเองได้เนี่ยพอที่จะมั่นใจในเส้นทางเนี่ยผม ส่องพระเนี่ย แล้วก็จะมีครูบาอาจารย์สั่งสอนมาเนี่ย เป็น10 ปีนะฮะแล้วได้ส่องพระเนี่ยองค์เดิมๆซ้ำๆองค์เดิมๆซ้ำๆซ้ำๆเนี่ย เป็น10 ปีแล้ว8 ชั่วโมง10 ชั่วโมงขึ้นไปนะฮะในการส่องพระของผม เพราะว่าผมรักเส้นทางนี้ผมก็พยายามที่จะ หาข้อยุติว่าพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย สรุปแล้วมีกี่เนื้อกันแน่เพราะมีการถกเถียงกันมากนะว่า มีอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยผมก็พยายาม มองว่า พระสนามที่เราพบเจอเยอะๆๆผมก็จะพยายามตัดออกไปตัดไปอ๋อสภาพนี้เราพบเจอเยอะมากในทั้งพิมพ์วัดระฆังเกตโยบางขุนพรหมมีสภาพเดียวกันแบบซึ่งเป็นไปไม่ได้พระสามวัดนี้ ไม่งั้นพระที่สึกที่หัก ที่สึกก่อนเขาไม่สามารถที่จะซื้อขายเป็นวัดระฆังได้ถ้าวัดระฆังไปซ้ำกับเนื้อบางขุนพรหม ถูกไหมฮะนี่แหละ ให้ท่านเข้าใจข้อนี้ว่า หากไปเจอธรรมชาติเกศโยธรรมชาติบางขุนพรหมธรรมชาติวัดระฆัง เป็นอย่างเดียวกันเนี่ยให้ท่าน คัดแยกออกไปเลยว่าพระ สภาพนั้นคือเป็นพระปลอมแปลงแน่นอนเพราะว่าสามวัดนี้ จะแตกต่างกันครับให้เข้าใจตรงจุดนี้ โอเคครับเรียนรู้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมมีความรู้อะไรจะมาแนะนำเรื่อยๆนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนนะครับสวัสดีครับ